ปอดบวม
สวัสดีครับ
ช่องหยัง
สมัครเมืองครับ
เฮ็ดจังไดมักม่วน โอ้ยจนสิลืมเบิดแล้วเนาะท่าเต้นนี่ <laughs>
วันหมอนแค้นเก่าหมอลำเก่า
คือจังหมอแคนน่ะหมอแคนเขาเฮ็ดจังได
ฮะ
หมอแคนเขาเฮ็ดจังไดแอลแอล
มาเริ่มกัน โอ้ยน้อ
<laughs> อันนี้หมอลำ
มันขึ้นแห้งแต่เนาะ
โอ้ถึงหมอแคนไหมเขาเฮ็ดจังไดแอลเขาไหมหมอแคนยับออกไปอีก นั่นโอ้ยหันข้างเนี่ยหันข้างใส่กล้องเนี่ย อยากเห็นอยากเห็นว่าหมอแคนเดาโอ้ย หมอแคนหน่อย <laughs> หมอแคนยักยักหน่อยแอลสว่านติ
เอาแพทย์แค้นดู
เอาแผดแคนดู
หมอหมอหมอ
เสียงแคนมันดังไดเสียงแคน
อู้หูหูหู
แค้นบันพก
แคนผู้ใดดังจังสี่แล้วเนาะ
แค้นบันพก
อยู่บ้านหยังเกาะบ้านพก
อืม
อืม
บ้านพก ไปหาเมียถ้าแม่ไปบีบแข้งบีบขาให้เขาเขาเมื่อยเขาจมเบิดคืนเมื่อคืนนี่ เขาว่าโอ้ยมีผัวกัน หนีจากว่าสั่น ผัวก็เมื่อหนีจาก ปวดขาก็บ่มีผู้อันบีบขาให้ว่าสั่นเขาว่า ไปแม่ย่างแม่เขาถ่าอยู่ผุนผุนเห็นบ่ ผุนเขาเดขาถ่าแล้วผุนนะ บีบขาให้เขาเด้อ เฮ็ดจังไหนบีบขา
บอกให้นอนนำ
ฮะ
เฮ็ดจังไหนบีบขา
ก็บ่นอนนำ
ติดผ้ากับบีกิน
โอ้ย
บีบลือรูปนี่
บีบแล้วลูบบีบแล้วลูบเอาดีๆเอาดีๆบีบแล้วลูบ
ฮะ บีบไปคือ
บีบแล้วก็ลูบ
บีบแล้ว
รูปแล้วก็เฮ็ดหยังบัด
ลูบแล้วก็เฮ็ดหยัง
เว้ยแล้ว
มั่นใจละบ่
หายใจแล้ว
เอาอย่าเศร้า
มั่นใจ น่ะน่ะอู้เขาฮือสินให้พร้อม
เออ
ป้าดเขาฮือสินให้พร้อมพุ่นน่ะ
อย่าให้น้องเมียข่อยเด้
บอกนอนนำก็บ่นอนนำ
ป้าด
ไอ้ยักษ์เจ้าเฮ็ดหยังไอ้ยักษ์
ฮะ
นี่กับ
น้องเมียข่อยเด้
ฮะ
เซย
เขาบ่มีผู้บีบแข้งบีบขาให้เขาว่าเมื่อเฮ็ดหยัง
เออ
ฮะ
เจ้าน่ะหนีเมื่อ
เมื่อเฮ็ดหยัง
เจ้ามีผู้ใดสุกไว้บ่
นี่แล้ว บ่มีแล้วนอนก็เดียว
บ่ได้สุกผู้ใดไว้แม่นบ่
บ่ได้มีไผท่าอยู่บ้านแม่นบ่
เออ
อืม
เปิดเผยความจริงเอาบ่อิงอยากรู้จักบ่
ความจริงคืออิหยัง
<laughs>
อิหยัง
เมื่อคืนนี่ไปคาราโอเกะ
โอ
โอ้
โอ้ย้เจ้าบ่แม่นเจ้าไปบ่
ไปคาราโอเกะพุ่นน่ะ
เออ
เมื่อคืน
อย่าดินะ
ไป
เที่ยวคาราโอเกะไสเมื่อคืนนี่
บัดนี้
ฮะ
เที่ยวคาราโอเกะไส
มาแต่
น้องข่าย
น้องค่ายโอ้ยอมรับเว้ย
หนองคาย ไปกับไผ
เย้
<laughs> มีหัวหน้าโจกความ
เออ
ผู้สาวงามบ่ไปหนองคาย
ฮะ
ผู้สาวงามบ่
ทำอยู่
เว้าดีๆเด้อ
งามอยู่ งามหลายแม่นบ่มื้อนี้น้องเมียมาสองคนเด้
อืม
เมียเก่าก็มาเด้มื้อนี้
อ่ะเรียกก็ก็ไม่หรอ
เมีย เออเมียจินเด้
เอาของน้ำมาให้ออกมาอยู่
มันขี้แตก
โอ้ขี้แตก
เออ
โอ้
เขาเป็นไข้เด้
โอ้ฝรั่งพุ่น
อันที่เขาบ่ได้มาทำงานนี่คือเขากักตัวเขา
อืม
แตกตัว
เออ เขาเป็นไข้เจ้าบ่ไปเบิ่งแยงเขา
อืม
อันได้ยินข่าวว่าน้องอิงมานี่นะสลอสลอนมาโลดนี่เจ้านี่
อืม แม่นอยู่
แม่นบ่
แม่นอยู่
<laughs> แม่นอยู่ว่าซั่นโอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใดมื้อนี้ควงสองได้บ่
ยอมรับ
ได้
โอ้
สองก็ได้
บ่ใช่ปัญหาเลยบ่
ควงสองก็ได้ โอ
มันบ่ใช่ปัญหาเลยแม่นบ่
้
อืม
อ้อ
เอา
งานถนัดเลยแม่นบ่
นะ
อยู่นำกันสองคนสิอยู่จั่งใดเอา
อืม
อ่ะ
เจอเขาว่าพี่ยักษ์พี่ยักษ์ผู้นั้นกับพี่ยักษ์ผู้นี้กับพี่ยักษ์กันเด้
เว้นหลังชนะ
คันสะกิดพร้อมกันสองคนเฮ็ดจั่งใด
นี่เฮ็ดจั่งใด นั่นเมียนี่ก็มาแล้วนี่เห็นบ่เขาเอาเมียใหม่ละนานมาเลย
แต่งตัวก่อน
ไปแต่งไปแต่งตัวก่อนให้เมียเก่าไปแต่งตัวก่อนตอนนี้ เขาคุยกับเมียใหม่ก่อนเด้อจิน <laughs> เขาว่าเออคุยโลด
ได้ช่วงแต่ว่า
อืม
คุยกับเมียใหม่แป๊บหนึ่งเพราะว่าคิดฮอดกันโดนเด้บ่ได้พ้อกันโดน
อืม
โอ้ได้ลูบขาเขาแล้วมีแห้งเนาะเห็นบ่บีบอีกโดสนะบีบโชว์ เอฟ ซี เลย เอออู้ขาวจนพุนน่ะ
เออ
เห็นบ่
ดีตั่วล่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเจ้าก็เบิ่งได้เป็นหยังพู้นน่ะเจ้าบ่มีปัญญาเฮ็ดคือไอ้ยักษ์เด้อ
<laughs>
<laughs> ไอ้ยันก็นอนน้ำลายเหยซื่อเด้อบ่มีปัญญาเด้อแม่นบ่ไอ้ยักษ์เนาะ
อันนั้น แม่นอยู่
เย้ยเย้ยเลยเฮาเย้ยเย้ย
เฮ้ย
เออ เจ้าบ่ได้คือข่อยดอกกันต่อ
แต่ว่าไหนขอ
อืม
เออ หัวใส่เลยเฮา
อืม
เฮ้
<laughs> อยากหัวบ่นี่ <laughs> คืออยากหัวแน่บ่นี่ โอ
เดี๋ยวใส่ถ่าน้จักก้อนนี่
ย ไปหานจักก่อนมื้อนี่
บ่มื้อนี้
ชาร์จแบตเต็มไป
อืม
เต็มแล้ว
เต็มแล้วแม่นบ่
อ๋อ เต็มแล้วสองขวดเนาะ
พร้อมเด้าแม่นบ่มื้อนี่
เต็มแล้วสองขวดเนาะ
สองขวดน้อย
สองขวด <laughs> อันการชาร์จแบตนี่ก็คือการกินสปายของเพิ่น
หน่อย
อืม
โอ้
มาฮอดขวดตั้งโคโลอยู่
เออ เบิดไปจักขวดก็สองขวด
สองขวด
แล้วเมื่อคืนนี้เบิดไปจักบาท
อืม เมื่อคืนนี่จ่ายเด็กไปเท่าใดเมื่อคืนนี่
เออ
ขึ้น
แม่น
แม่น
ขึ้นไม่ได้
บ่ได้จ่ายบ่ผู้ใดจ่าย
บ่ได้จ่ายซั่นบ่
อืม
โอ้มีผู้จ่ายให้อายันอายัน
ได้
หืม
เจ้าจ่ายเงินให้เขาอ่ะ
ถามว่าสิเอาบ่ว่าซั่นเมื่อคืนนี่
เออ
บ่เอาดอกจงเงินไปแต่ซื้อแนวกินว่าซั่น
<laughs>
กูสิจ่ายให้เอาบ่เอาอยู่ครับว่าซั่น
ได้ยินว่าเมื่อคืนนี่เมียซื้อพวงหรีดมาให้ว่าติ <laughs> โอ้เนาะ
บอกว่าข่อยปวดหัวไปหาซื้อยามากินก่อนเลยไปเฮ็ดกรอบพระ
เออ
กลับมาหารถจังไดจังถือพวงหรีดมาพร้อม อีภาคนี่สนุก
เออเขาอวยพรตอนไหนอยู่ดีมีแฮง
เจ้ายังสิไปให้ลูกเอาไปเอาน้ำบักพร้าวมาล้างกูอีกอยู่
เออคันบ่พอก็มาเอาเด้อที่บ้านข่อยหลายอยู่น้ำบักพร้าว
เอ้ย
<laughs> มีเป็นต้นพุ่น
น้องเงี้ยงๆมาล้างตีนให้พ่อยามมื้อเช้า
เออ
หนูอยากได้บุญหนูจะล้างเท้าให้พ่อ
เออ
ลาไปเอาน้ำบักพร้าวมาล้างหน้าให้พ่อนะมันได้บุญมื้อ
<laughs> โอ้ลูกก็ได้เนาะไอ้ยักษ์นี่
ครับกัน
จำกัน
แล้วบอกเอาไปเอาข้าวมาต่างหามันนะ
เออจะล้างบ่
อืม
หมดแล้ว
บ่แล้วติ
ต่างกันน้ำเปล่าแล้ว
ติ
อืม
แปรงบ่ฟัน
แปลงเนาะ
ใส่เบิ่งฟันดูโอ้ยเขาบ่แปรงหรอกเขาเอาเกลือบ้วนเอานะซ้ำนี่น่ะ
ส่ำนี้ก็แปลงอยู่ติ
แปลงนู้นก็
แปรงคือเก่าแปรงเจ้าใหญ่ซ้ำใด
มันทำไมอะ
<laughs> แปรงเด็กน้อยแม่นบ่เอาแปรงเด็กน้อยติโอ
แปล้งกับแปลงใส่ข้านอยู่เลย
โอ
แปรงใส่ถ่าน
้
อันมันหมุนคุยรวยคุยรวยน่ะ
มันก็อยู่เลย
โอ้เจ้าบ่ย้านมันเลยเข้าคอหวะ
ว่า
แปรงแข้วหรือแปรงเหงือกหือ
เออแปรงแขวหรือแปรง
มี
เหงือก
เหงือก
เป็นแคลก็มีแขนเดียวก็มี
<laughs> โอ้แปรงแขวก็มีแปร้งเหงือกก็มี
โอ ใส่บ่ฟันปลอม
บ่ใส่
โอ้คันใส่ฟันปลอมสิบ่เฮ็ดกีกซีกอยู่หวะ
ใส่ฟันปลอมมันก็ละลายแล้วเนาะ
เนาะ
อืม
มันก็สิเห็นแต่แขวน้อยยักเนาะอืม
ฟังเพชรแล้ว
บู
อุ๊ยหล่อเดะ
๊ย ยิ้มออกนี่เนาะฟันทอง
อืม
นี่เอากัน
พู้นแหล้วเนาะอิง
ฟันทองอะแหม
พู้นแหล้วโอ้โธ่
เพิ่นน่ะ ไหนเด้อใส่โอนน่ะ
เอออายลิ้นดีเด้อเออเออหันไปหาน้องอิงจ้ะเอออยากอายหันไปหาน้องอิงดูกาเฮ็ดใส่เขาบ่แลบลิ้นใส่พู้นแหล้วทู้ผู้ใหญ่บ้านเจ้าเบิ่งไว้เป็นตัวอย่างดูนี่
บ่แม่นขี้กะปอม
เฮ็ดให้ผู้ใหญ่บ้านโชว์ผู้ใหญ่บ้านเลยไอ้ยักษ์เจ้าเบิ่งดูน่ะ
โอ้
กะปอมกาแหม
มันแม่นกระป๋อมกาบ่มันใหญ่กว่าหัน
อะไรอ๋อไอ้ยักษ์ห้ามเว้าบาปเนาะไอ้ยักษ์เนาะ
อีปองกับหาหญิงแล้ว
เออก้อย
อืม
ยิงจับเอา
บ่เฮา ก้อยบ่เฮา
ว่าจะเอาปานใดมื้อแลง
ก้อยเนาะ
ฮะ
ผู้ใดสิไปไต่
ผมมือไปไต่
ผมนี่ล่ะที่บ่ได้กินจักเทื่อผมเนี่ยถ้ากินโดนแล้วก้อยกระป๋อมบ่ได้กินจักเทื่อ
อ๋อไปหมุนเพื่อนไป
ก้อยเจ้านี่เป็นหยัง
ไปเอา ฮะ
<laughs> ก้อยเจ้านี่เป็นหยัง
ไอ้
อิหยังเริ่มเว้าบ่รู้เรื่องละเอาปิดปิดปิดอิงปิด <laughs> ปิดทานไว้
พี่ทาน
เอาปิดจบรายการก่อน อย่าลืม
เอาเอาอย่าลืม
อย่าลืมมักม่วง
นะ
มักม่วง
มักมักม่วนหยัง
channel
อืมยังอีก
อันไหนอีก
อันไหนอีก
อีสานโตลี่
เออ อันไหนอีก
พยัน
เออ สายัณห์วันรุ่ง
สาววันหนุ่ม
อันไหนอีก
พี่บ้า
พี่บ้า
โอ้ย
มักยันพี่บ้า
นั่นพี่บ้า
ผู้ใดไทย
แพรวพราวเด้
ข้าวข้าว
สาวอีสาน
สาวอีสาน
เออ
อย่า
เบิ่ง
อย่า
ลืม
ทุกช่อง
ลืมกดกระไข่มาพร้อมเด้อ
กดตะไคร้
กด
ว้ายมึงสิแกงไก่ติ
อ่ะ
เอาข่านำบ่
เออขุดตะไคร้มานำได้บ่
ถ้าว่ามีแล้วถ้า
หมกนาว
มักนาวเด้เอาบ่
เอาบักนาวได้อยู่
เออ หอม
หอม
เออ อู้
พี่กับขวา
เพื่อน
มะก้อย
อย่าลืม
เออ
ก้อยต้มไก่
อย่า
บ่ก้อยขี้ปอม
อย่าลืม
ก้อยขีบบอง
ขี้ปลอมนี่อยู่หน้าห้องน้ำก็มีขี้ปลอม
อย่าลืมมากินกันหลายๆเด้อ
มีหอดขี้แท้
อย่าลืมมากินหลายๆเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเห็นไหม
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บเห็นไหม หมดแล้ว
ว่าแล้ว
ขี้เกียจเด้วะเอาบ๊ายบายพี่น้อง